สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายบ้านพร้อมที่ดิน นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับตำบลละลวด นะครับอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บ้านและที่ดินแปลงนี้นะครับมีบ้าน2หลัง นะครับที่ดินเนื้อที่1ไร่2งาน นะครับ ก็จะขออนุญาตบอกราคาขายเลยนะครับ ราคา จากเดิมราคา3ล้านบาทนะครับตอนนี้ลดราคามาเป็น2,500,000 บาทนะครับแล้วก็ฟรีค่าโอนด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับเพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับ นะครับบ้านและที่ดินแปลงนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับบ้านหลังนี้อยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วถ้าท่านเดินทางมาก็นะครับสังเกตง่ายๆนะครับตรงนี้ นะครับยินดีต้อนรับนะครับชุมชนท่องเที่ยว นะครับโอท็อปนะครับ บ้าน หมวดหมูนะครับบ้านหมวดหมูนะครับหมู่ที่6ตำบลละลวดนะครับอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็สังเกตง่ายๆเช่นกันก็คือเนี่ยครับด้านหน้าก็จะเป็นโรงเรียนนะครับเนี่ย รั้วโรงเรียนเป็นรั้วสีฟ้าเลยนะครับ มาก็สังเกตง่ายๆนะครับเมื่อมาถึงแล้วก็จะมีนะครับเป็นบ้าน นะครับมีบ้านแฝดนะครับสองหลังด้านหน้า นะครับซึ่งก็ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นถนนนะครับถนนลาดยางทางหลวงชนบทนะครับเป็นถนนที่ได้มาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นถนนเนี่ยคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เป็นถนนสองด้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับเนี่ยจะเริ่มต้นจากตรงนี้ไปนู้นเลยครับไปถึงป้ายนู้นครับไกลๆนู้นเลยครับ หน้ากว้างอยู่ที่นะครับ36 เมตรนะครับแล้วก็ความลึกของที่ดินแปลงนี้เนี่ย นะครับเริ่มต้นจากเนี่ยเสาตรงนี้เลยนะครับ ไปนู้นเลยไกลๆนู้นเลยครับ ไปก็ความยาวเนี่ยอยู่ที่70 เมตรครับโอ้โห เป็นที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะมากๆสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา ทำเลเพื่อที่จะค้าขายนะครับ ตรงนี้ครับแล้วก็ ถ้าท่านซื้อไปก็นะครับในการที่จะมาก่อสร้าง นะครับร้านค้านี่ก็อาจจะต้องใช้ตัวนี้เลยก็ได้ครับเพราะยังใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ยมีบ้านอยู่2หลังนะครับหลังที่1แล้วก็หลังที่2นะครับซึ่งก็เป็นลักษณะบ้านแฝดนะครับถ้าเรามาเชื่อมต่อกันเนี่ยตรงนี้นะครับ เทคานแล้วก็อาจจะมีการก่อหรือทำประตูแล้วตัวนี้ก็เปิดเป็นประตูนะครับเป็นประตู นะครับเป็นประตู ตรงนี้เพื่อที่จะเข้านะครับเป็นร้านค้าผมว่าตรงนี้ใช่เลยนะครับ อาจจะไม่ต้องลงทุนมากนะครับมี สถานที่ที่มีความพร้อม นะครับในการที่จะมาค้าขายนะครับ อาจจะมาเป็นประตูเนี่ยประตู เหล็กม้วนนะครับประตูเหล็กยืดเนี่ยด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำเลตรงนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ มีรถวิ่งกันทั้งวันทั้งคืนครับ <laughs> เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียน นะครับขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ การเรียนก็ถือว่า นะครับก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ได้มาตรฐานอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่1ไร่นะครับ2งานนะครับ แล้วก็มีบ้าน2หลัง นะครับแล้วก็เอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดงเลยนะครับ มีไฟฟ้าเนี่ยเป็นไฟฟ้า3เฟสเลยนะครับ แล้วก็มีประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะครับ จากราคาเดิมเนี่ยนะครับเจ้าของเคยตั้งไว้ นะครับราคา3ล้านบาทนะครับ ก็ค่าโอนกรรมสิทธิ์ก็นะครับผู้ซื้อผู้ขายคนละครึ่งนะครับ แต่ตอนนี้มีการปรับราคาลงมาใหม่นะครับอยากขายจริงๆนะครับ ก็จากราคา3ล้านบาทนะครับก็มาขายราคา2,500,000 บาทโอ้โห นะครับลดโคภาพเลยนะครับ2,500,000 บาทนะครับจากเดิมเนี่ย นะครับค่าโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยผู้ซื้อผู้ขายคนละครึ่งแต่ตอนนี้นะครับเจ้าของในอู่ใจดีสุดๆเลยนะครับ บอกว่านะครับ ผู้ขายจะเป็นผู้ออกนะครับค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดนะครับหรือพูดกันแบบสั้นๆเลยก็คือนะครับฟรีค่าโอนนั่นเองครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่คือพื้นที่ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าเรามาทำเกี่ยวกับนะครับ มาทำเกี่ยวกับ การค้าขายด้านหน้าแล้วนะครับด้านหลังก็จะมีพื้นที่เหลือเยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีรั้วรอบขอบชิดตลอดแนวเลยนะครับ นี่ครับมีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งก็ นะครับไฟฟ้าเนี่ยให้ดูครับเนี่ยไฟฟ้าก็เป็นไฟฟ้า3เฟสเลยนะครับ พื้นที่ของที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ มีความสูงเท่ากับนะครับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ต้องถมครับ <laughs> อาจจะมาทำการเกษตรด้านหลัง นะครับหรือจะสร้างบ้านนะครับเป็นบ้านสวนด้านหลังนี่ก็ใช่เลยนะครับ หรือเราอาจจะด้านหน้าเนี่ยมีบ้านแฝดเนี่ยสองหลังเนี่ยนะครับ เรามาดัดแปลงเป็นร้านค้านะครับ แล้วมาสร้างบ้านอยู่ด้านหลังตรงนี้ก็โอ้ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมพื้นที่ นะครับที่รอบๆบริเวณนะครับซึ่งก็เนี่ยครับด้านข้างก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ครับเนี่ย ถนนก็กว้างอยู่ที่ประมาณ6เมตรนะครับไหล่ถนนข้างละเมตรก็กว้างอยู่ที่ประมาณ8เมตรนะครับเนี่ย เข้าไปในชุมชนนะครับแล้วก็เป็นชุมชนที่ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็สำหรับการเดินทางนะครับมาที่นี่เนี่ยนะครับ ห่างจาก เขตเทศบาลอำเภอห้วยราชนะครับจังหวัดบุรีรัมย์มาเนี่ย65 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเขตเทศบาลอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาตรงนี้18 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเขตเทศบาลอำเภอชำนิ นะครับจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย12 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลละลวด นะครับอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาตรงนี้1 กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้โห ถือว่าเป็นทำเลทองเลยนะครับสำหรับ ผู้ที่กำลังมองหานะครับพื้นที่ที่จะมาค้าขาย นะครับ ซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยผมขอแนะนำครับว่านะครับเป็นทำเลทองของแท้เลยนะครับ ราคาขายจากเดิม 3 ล้านบาทนะครับลดเหลือ นะครับ2,500,000 บาท ฟรีค่าโอนโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีความสนใจต้องการที่จะได้นะครับบ้านพร้อมที่ดินนะครับ แปลงนี้นะครับก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพล พรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ก็ 099-280-1729 นะครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าของบ้านและที่ดิน นะครับสวยๆนะครับ แล้วก็ใจดีด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับ FC ที่ช่วยติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดนะครับ Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการที่จะฝากขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายบ้านขายที่ดินขายที่นาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ทุกชนิด นะครับคิดค่าบริการก็ 3%จากยอดขาย ขายไม่ได้ไม่เอาตังค์นะครับนี่ครับ บริการด้วยใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ